เฮลั่น หมอเก่งวาโย ทำเซอร์ไพรส์ขอเกรซเดอะสตาร์ สิบเอ็ด แต่งงาน แฟนคลับร่วมแห่ยินดี กลายเป็นว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับสาวเกรซเกวริน หรือเกรซเดอะสตาร์ สิบเอ็ด หลังจากถูกแฟนหนุ่มรุ่นพี่ หมอเก่งวาโย หรือหมอเก่งเดอะสตาร์ หก ทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน หลังคบหาดูใจกันมานานถึง ห้า ปีโดยหมอเก่งประกาศข่าวดีผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว โพสต์คู่สาวเกรซสวมเพชรเม็ดโต นิ้วนางข้างซ้ายพร้อมแคปชั่นว่า ขอบคุณพี่ที่มาช่วยเป็นหน้าม้าซ่อนแหวนถ่ายรูปถ่ายคลิปให้ในวันนี้ เสียดายที่เพื่อนๆหลายคนติดงานอยู่ต่างจังหวัด เลยทำให้ไม่ค่อยคึกคืนนัก แต่ก็ถือว่าลดจำนวนคนให้เหมาะสมกับสถานการณ์ครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่ช่วยกันหาแหวนตามสเปคและทุนทรัพย์กันอย่างยากลำบากขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ช่วยคำปรึกษาและสนับสนุนให้กล้าเดินต่อสู้บทถัดไปของชีวิต และท้ายที่สุดขอบคุณน้องเกรซที่สนับสนุนอดทน และเป็นกำลังใจให้ตลอดมา แม้ในวันที่ผิดพลาด ล้มเหลว และยากลำบาก ซึ่งงานนี้ทางด้านสาวเกรซก็ได้โพสต์รูปคู่พร้อมกับแคปชั่นหวานเช่นกัน งานนี้ก็มีแฟนคลับพร้อมเพื่อนในวงการต่างเข้ามาแสดงความยินดีกับทั้งคู่กันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวจ้า